สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin ครับ ว่าหลังจากการ break out เนี่ย ตอนนี้มีโอกาสเป็น fake out หรือเปล่านะครับ หรือว่าเรื่องต่างที่เราควรจะรู้ในกราฟ Bitcoin ตอนนี้ครับ เริ่มจากตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin ครับ เรา form เป็น range market แนวต้านตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็โซนของแนวต้าน ซึ่งตอนนี้ครับเรามีการ break จากโซนของแนวต้านพร้อมกับ high เก่าครับ ดังนั้นสำหรับใน short term เนี่ย Bitcoin ครับค่อนข้าง bullish ครับ แล้วก็แนวต้านครับที่เราเบรกขึ้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวรับที่แข็งแรงให้กับเป็นฐานราคาให้ Bitcoin เพื่อพุ่งไปที่ราคาที่สูงต่อไปครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเห็นได้ว่าเรานะครับมี structure หรือว่าโครงสร้างของตลาดขาขึ้นแล้วครับ ก็คือเรานะครับมี EMA ที่ support ที่แข็งแรงที่สุดนะครับ คือ EMA 100 จะเห็นว่าราคาเนี่ยหลังจากตกมาที่ EMA 100 มีการพุ่งขึ้นพร้อมกับแรงซื้ออย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีครับสำหรับ Bitcoin แต่ผมมองว่าการออกข้างครับอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ ที่เราจะมีการ break out อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าผมลองเปิดกราฟ volume ดูเนี่ย เนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ break ของแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นตัว confirm ในระดับหนึ่งครับว่าการ break ครั้งนี้เนี่ยเงินส่วนใหญ่ครับ หรือว่าเงินก้อนใหญ่หรือว่าเงินของ whale อะไรพวกนี้ครับเขาไปทางเดียวกับเราหรือเปล่า คือดูที่ volume สำหรับ volume ครับตอนนี้เนี่ยเห็นได้ว่า volume อาจจะยังไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าลองดูนะครับเห็นได้ว่าแท่ง volume เนี่ยมันก็ดูความสูงค่อนข้างใกล้เคียงกับแท่งก่อนหน้าครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรายังไม่ได้เบรกจากเส้น MA ของ volume นะครับ คือเวลาเรามีการ break out ของแนวต้านหรือว่าแนวรับครับที่ค่อนข้างสำคัญเนี่ย สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือการ confirm ของ volume ครับ อย่างเช่นการ break ลงของ Bitcoin ที่ range market ตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้คือเส้นแนวรับที่สำคัญมากสำหรับ Bitcoin ใช่ไหมครับ แต่หลังจากการ break out นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าถ้าลองดูแท่ง volume เห็นแท่ง volume ตรงนี้ครับ โดดขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ break พวกแท่ง volume เก่าๆ พร้อมกับเส้น MA ในกราฟ volume นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ครับก็เป็นตัว confirm ได้อย่างหนึ่งว่าการ break out ตรงนี้ครับเป็นการ break out ที่ส่วนใหญ่หรือว่าเงินก้อนใหญ่ครับเขาเห็นด้วยกับเราแล้วเขามาซื้อขายตามเรานะครับ หรืออย่างเช่นการ break ของ range market ตรงนี้ครับในต้นปีของเรา เรามีการ break ขึ้นใช่ไหมครับ ถึงเราจะไม่ได้มีการ build up แต่เราก็มีการ break ขึ้นมาพร้อมกับ volume นะครับ ถ้าลองดูในกราฟ volume เนี่ยเห็นได้ว่า volume แท่งที่มีการ break out นะครับ มีการโดดขึ้นมาอย่างรุนแรง ซึ่งนี่คือตัว confirm ตัวหนึ่งครับว่าการ break เนี่ยจะไม่ใช่การ fake out ครับ อีกตัว confirm หนึ่งครับก็คือถ้าเราลองเปิดมาที่กราฟ daily จะเห็นได้ว่าครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในกราฟ daily เนี่ย ถ้าเราลองเปิดดู indicator RSI นะครับ RSI ครับ จะเห็นได้ว่า มีสิ่งหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่ากังวลสำหรับ Bitcoin ก็คือ ถ้าเราเนี่ยมีการเด้งกลับลงมาตรงนี้นะครับ กลับมาที่แนวรับ คุณเห็นได้ว่า ในกราฟ RSI เนี่ยมันจะฟอร์มเป็นซีรีส์ของ lower high ครับ แต่ในกราฟราคาเนี่ยมันเป็นซีรีส์ของ higher high ซึ่งตรงนี้ครับมันก็คือ bearish divergence นะครับ แล้วยิ่ง time frame ที่ใหญ่ขึ้นมาเท่าไหร่อย่างเช่นใน time frame daily นะครับ pattern ต่างๆ หรือว่าพวกสัญญาณ divergence ครับ มันจะยิ่งทรงพลังมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งครับก็คือว่า เรานะครับยังไม่ได้มีการ break ออกไปอย่างไกลจากเส้นแนวรับครับ หรือยังไม่มีการ test เส้นแนวรับเป็น test เส้นแนวต้านเป็นแนวรับนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่า มันก็พอมองได้ครับว่าแรงขายครับจากแนวรับตรงนี้เนี่ยยังกดราคาอยู่นะครับ ทำให้ราคาเนี่ยไม่สามารถพุ่งขึ้นมาพร้อมกับ volume ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดวันนี้ครับ พรุ่งนี้เช้า7โมงแท่ง candle daily candle เนี่ยปิดนะครับ เป็นแท่งหน้าตาแบบนี้ครับ หรือว่าถ้าใครนะครับเรียนรู้จักกับ candlestick pattern มันคือแท่ง shooting star ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนี่ย สิ่งที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือการ fake out ครับ เนื่องจาก shooting star บริเวณเส้นแนวต้านนะครับ พร้อมกับ bearish divergence พร้อมกับการ break out ที่ไม่มี volume ครับ หลายอย่างรวมกันครับบ่งบอกได้ว่า มีความเป็นไปได้สูงที่ราคาครับ จะมีการ reverse ลงมาแล้วปิดแท่ง daily ข้างใต้เส้นแนวรับ นั่นคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องลองดูต่อไปว่า เมื่อถึงเวลาปิดแท่งครับ daily เราจะปิดแบบไหน แต่ก็อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ ก็คือใน short term เนี่ยเราก็ค่อนข้าง bullish ครับ เนื่องจากเรา break high เก่า แล้วก็ผมมองว่าไอ้พวก bearish divergence พวกนี้ครับ หรือว่าเรื่อง volume เนี่ย มันยังไม่เป็นปัญหามากครับ จนกว่าเราจะมีการ break กลับลงมาจาก high เก่า หรือว่าเส้นแนวรับตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์มันขึ้นเนี่ย เราจะเปลี่ยนมาเป็น bearish นะครับ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ย ต่อให้ราคามีการ pull back ครับ ผมมองว่าเราก็ยังมีแนวรับที่สำคัญอยู่ข้างใต้เนี่ย ที่อาจจะทำหน้าที่เป็น แนวรับที่แข็งแรงแล้วเด้งราคากลับขึ้นมาพร้อมกับแรงซื้อหรือว่า volume ครับ ส่วนใครครับที่ อยากจะหาจุดเข้านะครับ จุดหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับถ้าถามผมก็คือหลังจากที่ราคา break กลับลงมา form เป็น fake out อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือราคาเนี่ยสมมุติมันมีการพุ่งขึ้นด้วย volume นะครับ จุดที่ดีเลยก็คือ เมื่อราคานะครับ มีการ pullback ของเทรนนะครับ การฟอร์มเป็นการ pullback ตรงนี้หรือว่าอาจจะมองว่ามันเป็น bull flag แล้วราคามีการ break จาก high ของ flag เราอาจจะใช้ low ตรงนี้ตั้งเป็น reference เพื่อตั้ง stop loss แล้ว long เมื่อราคา break จาก high นะครับ ตรงนี้คือ วิธีการเล่นของผมในช่วงนี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้าไปตั้งแต่ช่วงตรงนี้ หรือว่าหลังจากการ break out ของ pattern พวกนี้ครับ ต่อมามาดูที่ Ethereum บ้างครับเห็นได้ว่า Ethereum เนี่ยก็เหมือนกับ Bitcoin ครับ เรา break จาก range market แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือ Ethereum เนี่ย break จาก range market ตรงนี้ครับ ด้วย volume ที่ค่อนข้างสูงครับ ถ้าลองดูเนี่ยแท่ง volume ของ Ethereum เนี่ยค่อนข้างโดดครับ หลังจากมีการ break out ดังนั้นตอนนี้ครับ Ethereum เนี่ยอยู่เหนือเส้นแนวต้านที่อาจจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงตรงนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือครับ ถ้าเราลองดูคลิปเก่าของผมนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของเส้น trend line ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อราคาอยู่ข้างบน trend line ตรงนี้เนี่ย เส้นนี้ครับทำที่เป็นแนวรับที่แข็งแรง แต่เมื่อไหร่ตามที่ราคาอยู่ข้างใต้เส้น trend line ตรงนี้ครับ เส้นนี้ทำที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากราคาครับกลับขึ้นมาอยู่บนเส้น trend line ตรงนี้ครับ หรือถ้าจะมองมันเป็น pattern เนี่ย ผมจะลากเส้นบนของมันแบบนี้ครับ ก็จะมองว่าตรงนี้ครับเป็น ascending broadening wedge นะครับ ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่า target ของ Ethereum นะครับ ก็จะอยู่ที่เส้นบนของ broadening wedge ตรงนี้ที่ 3,748 เหรียญ แต่สำหรับถ้าพูดถึงเรื่องการเล่น Ethereum ในช่วงนี้ครับ ผมมองว่าจุดที่น่าจะเข้าก็คือ จุดที่หลังจากมีการ break high ตรงนี้ครับ อาจจะตั้ง low เป็น stop loss ราวๆตรงนี้ แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้า Ethereum เนี่ย ผมมองว่าถ้าคุณจะมาเข้าตอนนี้ครับ มันค่อนข้างสายไปนะครับสำหรับถ้าใครเป็นสายเทรดไม่ใช่สายนักลงทุน เพราะว่าใช่ครับว่า Ethereum เนี่ยมันค่อนข้าง bullish ใช่ไหมครับ มันเป็นขาขึ้นอย่างรุนแรง แต่ว่าครับสิ่งที่เกิดในเทรนด์ก็คือการ pullback ครับ สิ่งที่เกิดได้ตลอดคือการ pullback อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมาซื้อตรง high ตรงนี้ครับ คิดว่าแท่งนี้มัน bullish มากๆ มาพร้อมกับ volume พร้อมกับแรงซื้อ มาซื้อแท่งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าราคาครับมีการ pullback ลงมาครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับในเทรนด์เนี่ย คุณอาจจะถูก stop ออกจากการเทรดได้ง่ายๆเลยครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะตั้ง stop loss เนี่ย มันไม่มี low ที่ใกล้สุดที่คุณจะเอาไว้ตั้ง stop loss ครับ อาจจะเป็น low นี้ที่อยู่ใกล้สุด ซึ่งจะเห็นว่า stop loss คุณจะกว้างเกินไปครับ ดังนั้นสำหรับผมนะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดเข้าที่ดีครับที่ยอดตรงนี้ ก็เหมือนกับ Bitcoin ครับ ก็คือเช่นตรงนี้ครับ เราจะรอการ pullback ลงมาแบบนี้ครับ เล็กๆนะครับ จากนั้นเมื่อไหร่ตามที่ราคา break จาก high นะครับ ตั้ง low เป็น stop loss แล้วก็เปิด long position ตรงนี้ อันนี้คือวิธีการเล่นในตลาดขาขึ้นครับ หรือว่าการเทรด pullback ครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นในกราฟของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ